ประชาชนเนี่ยตอบแค่ประชาชนเนี่ยได้เงินมา 10,000 บาทใส่ลงไปใน wallet ต่างๆเนี่ยไม่สามารถแลกเงินเป็นเงินสดได้ต้องเอาไปใช้รอบที่1รอบที่2เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยแต่มันมีเรื่องไหนเล็กๆน้อยๆซึ่งอาจจะมีการทำให้ relax มากขึ้นเพื่อการใช้ที่ง่ายขึ้นทั้งในมิติของร้านค้าและในมิติของประชาชน การนี้มันเป็นกระบวนการที่ มันเป็นเม็ดเงินที่ใหญ่นะนึกออกไหมมันเป็นเม็ดเงินที่เอาเงินจากคนที่ เป็นเงินของรัฐแหละแต่จริงๆมันเป็นเงินจาก คือภาคส่วนที่ไม่เป็นคนที่มีรายได้สูงเอาเงินมาใส่ให้คนที่มีรายได้น้อย ใช่ไหมเพราะเรามีเกณฑ์ในการตัด 500,000 ตัดเงินฝากตัดรายได้อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบได้ว่าเราใส่เงินเม็ดเงินจำนวนมหาศาลใส่เข้าไปให้คนมีรายได้น้อยโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นมันเพิ่มเรื่องของ ความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มในเรื่องของการ ฐานะของเขาซึ่งนั่นคือการลดความเหลื่อมล้ำโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
จากการเก็บข้อมูลทางสถิติค่ะพบว่าการแจกเงินหมื่นในเฟสแรกนั้นประชาชนส่วนใหญ่ใช้เงินหมดไปตั้งแต่ช่วง 3 เดือนแรกนะคะซึ่งรัฐบาลเขาบอกว่าเฟสแรกที่แจกกันไปช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้เร็วขึ้นประมาณ 3 ปีท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเกินจริงแต่กระทรวงการคลังยืนยันไม่เกินจริงค่ะพร้อมเดินหน้าแจกต่อในเฟสที่ 3 ซึ่งจะเป็นดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ ความคืบหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทขณะนี้กระทรวงการคลังเริ่มกระบวนการทดสอบระบบย่อยในแพลตฟอร์มชำระเงินกลางท่ามกลางเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลแจกเป็นเงินสดเหมือนกับที่แจกให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้สูงอายุนะคะซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันกระทรวงการคลังจะแจกเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตพร้อมกับจำกัดพื้นที่การใช้จ่ายในร้านค้าภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดแต่กำลังทบทวนเรื่องหลักเกณฑ์การใช้งานให้สะดวกมากขึ้นทั้งกับร้านค้าและผู้ได้รับสิทธิ์และคาดว่าการโอนเงินเฟส 3 ในไตรมาส 2 จะเป็นไปตามแผนเดิม
ประชาชนเนี่ยตอบแค่ประชาชนเนี่ยได้เงินมา 10,000 บาทใส่ลงไปใน wallet ต่างๆเนี่ยไม่สามารถแลกเงินเป็นเงินสดได้ต้องเอาไปใช้รอบที่1รอบที่2เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยแต่มันมีเรื่องไหนเล็กๆน้อยๆซึ่งอาจจะมีการทำให้ relax มากขึ้นเพื่อการใช้ที่ง่ายขึ้นทั้งในมิติของร้านค้าและในมิติของประชาชน
ส่วนเสียงวิพากษ์วิจารณ์กรณีกระทรวงการคลังประเมินนะครับว่าโครงการแจกเงิน 10,000 บาท กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการ สามารถลดความเหลื่อมล้ำของประเทศเร็วขึ้น 3 ปี เกินจริงหรือเปล่า ประเด็นนี้ครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันนะครับว่าการแจกเงินช่วยลดระดับดัชนีความเหลื่อมล้ำหรือว่าจีนี่ลดลง 0.01 จุดครับเมื่อเทียบกับการไม่มีมาตรการแจกเงิน จึงเห็นว่าไม่เป็นเรื่องเกินจริง
กระบวนการนี้มันเป็นกระบวนการที่ มันเป็นเม็ดเงินที่ใหญ่นะนึกออกไหมมันเป็นเม็ดเงินที่เอาเงินจากคนที่ เป็นเงินของรัฐแหละแต่จริงๆมันเป็นเงินจาก คือภาคส่วนที่ไม่เป็นคนที่มีรายได้สูงเอาเงินมาใส่ให้คนที่มีรายได้น้อย ใช่ไหมเพราะเรามีเกณฑ์ในการตัด 500,000 ตัดเงินฝากตัดรายได้อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบได้ว่าเราใส่เงินเม็ดเงินจำนวนมหาศาลใส่เข้าไปให้คนมีรายได้น้อยโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นมันเพิ่มเรื่องของ ความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มในเรื่องของการ ฐานะของเขาซึ่งนั่นคือการลดความเหลื่อมล้ำโดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับ
สำนักงานเศรษฐกิจการคลังและสำนักงานสถิติแห่งชาติรายงานผลการประเมินโครงการแจกเงิน 10,000 บาทในเฟสแรกพบว่าประชาชนส่วนใหญ่82%ใช้เงินหมดภายใน 3 เดือนโดยการใช้จ่ายในร้านค้าชุมชนมากที่สุดค่ะ68%รองลงมาใช้จ่ายกันที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็โมเดิร์นเทรด30%มีเพียง2% ที่ใช้จ่ายในห้างสรรพสินค้าและร้านค้าเกษตรและร้านออนไลน์
ผู้ชมมาลองเล่นๆใบ้คำกัน
ค่ะ
ไม่ต้องพูดอะไรเลยเชื่อว่าแค่พูด2พยางค์เนี้ยทุกคนรู้เลยว่าเรื่องอะไร เฟส3
เอ้าเงินหมื่นนะสิ
ใช่จะมาเมื่อไหร่
มาแน่เขาบอกว่าไตรมาส 2 ปีนี้เนี่ยพร้อมโอนนะคะคุณผู้ชมรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของนายพิชัยชุนหวชิระซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีคลังนะคะท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยและรัฐมนตรีคลังด้วยท่านเปิดเผยถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ว่าเดี๋ยวจะมีการนัดประชุมบอร์ดโดยมีนายกแพทองธารนั่งหัวโต๊ะเลยค่ะพิจารณาเงินหมื่นเฟส3สำหรับคนทั่วไปซึ่งลงทะเบียนกันแล้วนะคะเดี๋ยวจะประชุมกันเนี่ย ปลายเดือนนี้อย่างช้าสุดก็คือต้นเดือนหน้ามีนาคมเบื้องต้นรายละเอียดโครงการและระยะเวลาในการโอนเงินเนี่ยจะยัง คงโอนเงินได้น่าจะในไตรมาสที่2นะคะทีนี้มาดูเงื่อนไขกันหน่อยค่ะ เงื่อนไขก็คือท่านต้องเป็นผู้ลงทะเบียนในแอปพลิเคชันทางรัฐและยืนยันตัวตนแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยอายุของท่าน 16 ปีถึง 60 ปีเป็นผู้มีสัญชาติไทยรายได้ต่อปีไม่เกิน 840,000 บาทสำหรับปีภาษี 2566 ไปดูเงินฝากรวมทุกบัญชีต้องไม่เกิน 500,000 บาทค่ะณวันที่ 31 มีนาคมปี 67 นะคะและต้องไม่เป็นผู้ต้องโทษจำคุกไม่เคยถูกระงับสิทธิหรือถูกเรียกเงินคืนในโครงการของรัฐรวมทั้งไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐด้วยซึ่งสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหลายคน กังวลนะคะไม่ต้องกังวลไม่ต้องน้อยใจเดี๋ยวรอประกาศขั้นตอนต่อไปจะมีการแจ้งรายละเอียดให้ทราบในภายหลังนะคะ
ครับแล้วก็เงินเฟส3 10,000 บาทเนี่ยจะไม่ได้เป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีธนาคารเหมือนกับเฟส1และเฟส2ที่ผ่านมานะตอน
ค่ะ
ค่ะ
นี้พัฒนาระบบพร้อมแล้วนะครับก็จะเป็นแบบ wallet digital wallet ไม่ได้เป็นเงินสดที่โอนเข้าบัญชีของเรานะแล้วที่คนก็ถามมาเยอะเหมือนกันคุณปอยคุณบีคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
ว่าอย่างผู้สูงอายุก่อนนั้นที่ไม่ได้มีสมาร์ทโฟนไงที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยอ่ะ
ค่ะ
นะเดี๋ยวรอที่คุณปอยบอกเดี๋ยวรอจะมีขั้นตอนในการเปิดให้ลงทะเบียนแต่ถ้าเกิดคนที่ไปลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วไม่สำเร็จ
ค่ะ
ก็ถือว่าตัดสิทธิ์ไปเลยนะครับ
ค่ะ
หมดสิทธิ์เลยนะ
หมดสิทธิ์แล้วหมดสิทธิ์เลย
เฟส 4มีอีกไหม
ต้องรอ
ต้องรอไม่รู้
อ่ะ เผื่อไม่ได้งวดนี้ไปเฟส 4เฟส 5เฟส 6
ต้องรอต้องรอ
ธนาคารและก็ non-bank ต่างๆเนี่ยว่าจะเข้าร่วมกับโครงการในการเชื่อมต่อระบบกับ ตัวทางรัฐนะครับของเราเนี่ยในระบบของ Open Loop เรามีการพิจารณาในวันนี้นะครับในการลดเงื่อนไขบางอย่างนะครับผมอาจจะยังไม่บอกเล่าวันนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอให้มันมีการดำเนินการประชุมให้มันครบถ้วนนะครับแต่มีการลดเงื่อนไขบางอย่างในเรื่องของโครงการเพื่อให้กลไกในการหมุนของเงินมันง่ายขึ้น เพื่อให้การเข้าถึงของประชาชนที่จะสามารถนำเม็ดเงินนี้ไปทำเป็นเปลี่ยนเป็นเงินสดและสามารถที่จะเดินหน้าธุรกิจเดินหน้าอาชีพเดินหน้าครัวเรือนต่อได้
ที่เราเรียกว่า Digital Wallet เนี่ยนะครับ ก็คือจะทำความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องตรวจสอบตรวจทานระบบ ว่าเรียบร้อยดี นะครับ ส่วนการจะใช้ระบบอย่างไรเนี่ยมันไม่ใช่ทำทีเดียวใช้ทีเดียวแล้วเสร็จ ระบบนี้เป็นระบบที่จะอยู่กับเราอีกนานนะฮะระหว่างรัฐบาลกับประชาชน เพราะนั้นเป็นระบบที่เราจะต้องค่อยๆ ปรับไปเรื่อยๆนะครับไปเพื่อให้มันสอดคล้องกับเรื่องที่เราจะเชื่อมต่อกับประชาชน